เรื่องของคุณจวบครับเรื่องสุดท้ายของคืนนี้คุณจวบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป่า
ครับผมคุณจวบฟังอยู่แถวไหน
ฟังอยู่แถวอุทัยธานีครับ
อุทัยธานีนะอยู่อำเภออะไร
ผมอยู่อำเภอหนองฉางครับแต่เรื่องที่จะเล่านี่อยู่อำเภอทับทันครับ
อืมนะฮะ เรื่องราวเป็นยังไงครับเชิญครับ
เรื่องก็เริ่มไปนะป่า
ครับผม
ก็คือแถวบ้านผมเนี่ยจะเป็นเขาชื่อเขาพุทธวี
ฮะ
ก็คือสมัยก่อนนี้เรื่องเกิดประมาณ35ปีครับผมประมาณอายุ13ครับตอนนั้นครับ
ฮะ
แล้วก็คือแถวบ้านผมจะเป็นห้องแถวอยู่ที่หน้าเขา แล้วก็หลังบ้านผม ก็จะเป็น พวกนา ท้องนาแล้วก็ติดกับเขา เขานี่ก็จะมีลิงด้วยครับลิงก็จะอาศัยอยู่บนเขาแล้วก็มีนกค้างคาวแล้วก็มีถ้ำรอบเขาครับ
ฮะ
ส่วนเรื่องที่ผมจะเล่านี่ก็คือเป็นถ้ำอยู่หลังบ้านผมครับห่างกันประมาณสัก150 เมตรครับผม
ฮะ
ก็คือช่วงนั้นผมก็เป็นเด็กก็อายุประมาณสัก13ก็เริ่มหาปลาได้ครับตอนนั้น
ฮะ
ก็คือช่วงนั้น ก็ ช่วงเย็นๆเนี่ยพอเริ่มฝนตกช่วงนั้นเป็นท้อง เริ่มมีข้าวขึ้นเขียวๆแล้วตอนนี้ก็มีน้ำมาก็จะมีน้ำเหมืองมาก็มีปลาจะชุมหน่อยครับรอบเขาอ่ะ
ครับ
แล้วบริเวณรอบเขาเนี่ยมันก็จะ มีพวกนกพวกอะไรพวกงูอะไรเนี่ยชุมตอนนี้ก็พวกปลาจะชุมมากครับ สมัยนั้นช่วงเย็นๆก็จะหาเขียดแล้วก็จะไปปักเบ็ด
ฮะ
ส่วนที่ผมจะไปปักเนี่ยก็คือจะปักรอบๆเขา แล้วก็ ข้างๆถ้ำเนี่ยครับมันจะ มีถ้ำเป็นแบบเขาเรียกถ้ำมะเฟืองครับป่า
ครับผม
แล้วก็ถ้ำเนี้ยมันจะ มีข้างในอ่ะมันจะมีคนเข้าไปเขาเรียก ไปคนไปเก็บมูลค้างคาวอะไรได้อย่างเงี้ยครับ
ฮะ
จะมีเข้าไปนั่งเล่นอะไรได้แต่ที่เกิดเหตุเนี่ยคือเป็น ผมไปปักเบ็ดแล้วตอนนี้ก็ ไปปักเบ็ดช่วงเย็นๆก็จะไปปักไว้แล้วจะพอปล่อยไปสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วก็จะไปยามอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ช่วงเย็นๆประมาณสักทุ่มหนึ่งอ่ะก็เริ่มปักเกือบหมดแล้วครับปักเบ็ดก็ประมาณ50 คันสมัยก่อนนี้เด็กอะครับ
ฮะ
50 คันแล้วก็จะไปปักทิ้งไว้ตามนาแล้วตอนนี้ผมก็ไปปัก เพราะช่วงทุ่มหนึ่งเนี่ย ก็สมัยก่อนจะใช้ตะเกียงแก๊ส แล้วก็เดินเดินเดิน เดินปักไปแล้วก็สมัยก่อนนี่ใช้สบู่กด
ฮะโหครบชุดเลย
สบู่กรดปักไว้ใช้ คือสบู่กรดเนี่ยปลาดุกมันจะชอบกินครับสมัยก่อนเนี่ย
ฮะ
พอปักไว้แล้วตอนนี้ก็ไปปักไว้ที่ข้างๆถ้ำมะเฟืองเนี่ยผมก็ เดิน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 ไปปักปุ๊บก็มองไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง นั่งอยู่ในถ้ำ ผมก็เอ๊ะ ทำไม มืดขนาดนี้แล้วยังไม่กลับบ้านทำไมมันนั่งอยู่ในถ้ำตอนนี้ผมปักเสร็จแล้วผมก็
ฮะ
แล้วก็คล้ายๆว่าตะเกียงแก๊สจุดแล้วก็เยียงเยียงไปที่ถ้ำ ถามก็บอกอ้าว มาทำอะไรครับไม่กลับบ้านนะครับไม่กลัวงูกัดหรือครับ แต่เขาก็หันมาแล้วเขาก็แบบ ไม่พูดอะไรแล้วเขาก็แล้วก็หันหน้ากลับแล้วผมก็ เดินกลับบ้านมา ตอนนี้ผมก็มานอน <coughs> รอสัก2 ชั่วโมงหรืออะไรเนี่ย จะพยายามครับเขาเรียกว่ายามเบ็ดคล้ายๆว่าจะมีปลากินไหมอะไรเงี้ย
คือไปกู้เบ็ดนั่นเอง
ใช่ครับ
อ่า
แล้วตอนนี้พอไปนอนสมัยก่อนนี้จะกางมุ้งนะครับไม่มี หน้าต่างเขาเรียกอะไรนะไม่มีมุ้งลวดเหล็กดัดอะไรสมัยก่อนเนี่ย
ฮะ
ก็คือสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าไม่มีปลาอะไรนะ ก็คือบ้านผมเนี่ยจะเปิดหน้าต่างมาแล้วจะมองเห็นเขาเลยครับ
ฮะ
แล้วตอนนี้ผมก็ กะจะนอนสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามเบ็ด ตอนนี้ช่วงที่นอนไปนะครับก็คือ พอนอนไปปุ๊บ ก็คือพอจะงีบๆอ่ะ ก็ลืมตามามันมีเหมือนคนมากด พอลืมตามาปุ๊บอ๋อก็มองเห็นหน้า
เดี๋ยวนะ
คนผู้ชายคนที่ผมเจอในถ้ำจับกดผมอยู่ตอนนี้ผมก็ คล้ายๆว่าหันไปเจอ หันไปถามจะหันแงคล้ายๆว่าแงไปถามแม่
คุณจวบคุณจวบ
จะร้องให้แม่ช่วยแม่
คุณจวบ คุณจวบ
ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วยเขาก็กดผมอยู่ลืมตามาเขาก็กด
คุณ คุณจวบ คุณจวบ
ผมพูดออกมาช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณจวบ
แม่ก็แบบไม่ได้ยินนะเหมือนเสียงผมไม่มีเลยครับ
คุณจวบไม่ได้ยินผมเลย คุณจวบ
ครับผม
ได้ยินผมไหม
ครับผม อ๋อได้ยินครับ
อ๋อ ผมไม่ได้ยินคุณจวบเลยเพราะเสียงมันคุณใส่ small talk หรือเปล่าหรือยังไง
หมอได้ใส่ปะ
เออมันไม่ได้ยินคุณเล่าใหม่ <laughs> ตั้งแต่ตอนที่คุณฝันเห็นใครกด ผมเรียกคุณตั้งนานไม่ได้ยินผมเลย
อ๋อพอดี <laughs> ผมเล่าเพลินมาหน่อยป่ะ
อ่า ฟังผมนิดหนึ่งเห็นใจป่าด้วย <laughs> ตรงถึงตอนที่คุณนอนหลับแล้วคุณจะไปยามเบ็ดเนี่ยแล้วคุณก็ฝัน
ใช่ ไม่ใช่ไม่ฝันแล้วป่ามันเขามีคนมากดผมเลยครับ แล้วพอดีผมลืม
ตื่นคือตื่นแล้วถูกไหม
ก็คือตื่นมาลืมตามาเลยป่าลืมตามาเห็นหน้าคนที่ผมเจอในถ้ำมา
อ่าเอ้า อ่า
เจอในถ้ำตอนนี้เขากดผมอยู่ตอนนี้ผมก็แงะไปเรียกแม่ให้ช่วยครับ
ครับ
ถามว่าแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยผมด้วยตอนนี้ผมเรียกเท่าไหร่แม่เขาก็ไม่ได้ยินนะบ่า
ครับ
เขาก็คือเสียงผมไม่มีเขากดผมอยู่อะ
ฮะ
แล้วตอนนี้พอคือผมก็เขาก็กดผมอยู่ผมก็เลยแบบลืมตามาผมก็ไม่รู้ยังไงผมก็หลับตาจนเหนื่อยอะป่ะแล้วก็เหมือนก็คลายไปเองครับ
อือฮึ
ตอนนี้ผมก็ไม่ไปยามป่าเลยครับ
ครับ
ก็คือพอตอนเช้ามา ผมก็มาถามแม่ บอกว่าแม่เมื่อคืนมีคนมากดผมว่าแม่เรียกแม่แม่เท่าไหร่ก็ไม่ได้ยิน
อืม
ตอนนี้แม่เขาบอกให้มึงฝันไปเองเปล่าอะไร บอกอ๋อไม่ได้ฝันหรอกแม่เห็นจะๆเลยแม่
อืม
บอกว่าเป็นผู้ชายที่มากดผมก็คือคนที่ผมเห็นในถ้ำเมื่อคืนผมไปปักเบ็ดทิ้งไว้ ตอนนี้ พอตอนเช้ามาก็ ตอนเช้ามาพอถามแม่แล้วแม่เขาก็ไปถามพ่อ
อืม
พ่อเขาก็บอกอ๋อ เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีผู้ชายบอกว่ามีคนนะที่เขามา เขาจะมาขโมยควายแต่สมัยก่อนนี้ก็คือเขายิงไงป่ะ ยิงแล้วเขาก็เหมือนไม่อยากให้มันเรื่องมันเงียบอะเขาก็ยิงตายแล้วก็ใส่กระสอบ เอาไปทิ้งไว้ในถ้ำนะป่ะ
อือฮึ
ตอนนี้พ่อเขาก็มาเล่าให้ฟังหัวตอนเช้าบอกว่าอย่าพูดไปนะบอกพอดี คนที่มากดมึงสงสัยเป็นคนที่ เขาเล่าให้ฟังนั่นแหละครับ
หมายถึงคนที่ถูกยิงตายอะเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเขาจะหวงปลาทำไมอะ เขาถึงมาหาคุณ
ไม่ผมไปแซวเขาน้องป่าเขาคงตามมาผมถามว่าอ้าว
อ๋อ
ทำไมมาอยู่นี่
ไม่กลับบ้าน
ไม่กลับบ้านอะไรสมัยก่อนมันจะเป็นแบบมันเปลี่ยวป่าไม่มีใครกล้าไปนอนในถ้ำ
อืมอืมถ้าคุณบอกว่าสัก30ปีนี่ก็คือปี2530
2530ประมาณ25229อะบาทประมาณนั้นนะ
ครับผมอืม
35 ปีอะบาทผมนับดู
อืม
คือสมัยก่อนมันยังไม่เป็น ยังไม่เป็นลาดยางยังไม่เป็นลูกรังเลยบาทสมัยก่อนเด็กมา
ใช่ ก็ อยู่ต่างอำเภออะนะใช่ๆๆนะโอ้โฮคุณเล่าได้บรรยากาศมากเลยตะเกียงแก๊สก็คือตะเกียงเจ้าพายุอะนะ
มันจะเป็นเอาแก๊สใส่ไปแล้วหมุนหมุนแล้วก็มันจะมีอังโลจุดทางหน้านะสมัยก่อน
อ่า อ่าแล้วก็เติมน้ำเติมถ่านเข้าไปจุดไฟ
ใช่
นะแล้วก็
แล้วก็จะมีไฟฉายต่อกันนะแล้วก็จะมีไฟฉายตากบ
ไป
ตาม้า
ไฟฉาย ไฟฉายก็เป็นท่อนสองท่อนสามท่อนนะ
ใช่ใช่ก็คือสำรองไว้เผื่อแก๊สหมดสมัยก่อน
อ่า ใช่ แล้วก็มีอะไรอีกอะไปยามปลาแงะดูโอ้โหคำของคุณใช้ได้เลย แงะดูก็คือหมายถึงแหงนหน้านิดๆอะไรอย่างงี้แงะดู
หันคือไงไปดูแม่ป่ะ
อ่า
มันไปถามแม่แม่เรียกแม่ให้ช่วยอ่ะ เขาก็ไม่ได้ยินแล้วเสียงผมมันก็ไม่ออกไงเหมือนว่ามันโดนกดอยู่ป่ะ
อืมอืมอืม อืม
แต่ว่าผมจะว่าผมโดนอำมันก็ไม่ใช่อ่ะมันเหมือนโดนกดเลยอ่ะป่ะ
อ่ามีความรู้สึกแบบนั้นถูกไหม นะฮะ
ใช่ถ้าโดนอำนี่มันต้องเหมือนฝันนะป่ะ
อา
อันนี้ครั้งแรกที่โดนเลยว่ะ
อืมนะ โอเคประทานโทษคุณจวบทำงานอะไร
อ๋อตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วป่ะเมื่อก่อนเป็นเซลล์ครับ
อ๋อนะฮะ
คนที่ส่งหลวงพ่อเคลือบให้ป่าครับ
อืม
จำได้
จำได้จำได้อ้าวรบกวนส่งอีกรอบได้ไหม
จำได้ยังวะ อ๋อผมมีไอ้อะไรนะวัดมะขามเฒ่าอ่ะอีกองค์หนึ่งว่าจะส่งแต่ยังไม่มีโอกาส
โอ้ ไม่เอาอะวัดมะขามเฒ่าอะจะมีมูลค่าสูงเอาอย่างนี้ดีกว่าขอเป็นวัดเขาปัทวีได้ไหม
อ๋อหลวงพ่อโฉมใช่ไหมครับ
ฮะปี16อะ
อ๋อผมมีกิ่งอยู่องค์หนึ่งครับ
ขอบคุณมากที่อยู่เดิมครับ
ครับผม
ที่อยู่เดิมขอบคุณมากเลยคุณจวบ
ครับครับผมขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณครับครับผม
ครับมันไม่น่ากลัวครับบ่าพอดีผมเล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือเป็นประสบการณ์เป็นเรื่องแปลก
พอดี พอดีผมดับไฟเล่าจะเอาบรรยากาศมัน
ๆก็ดันมากลัวเอง โอเคนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณจวบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ